สวัสดีครับผมมัชพลคนรักจริงครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการทำชีสบอลที่ง่ายที่สุดนะครับผมและ
ง่ายที่สุดในโลกเลยครับ
ใช่ครับผมและแขกรับเชิญวันนี้ครับผมคุณ Kaddafee ขยี้ใจ
สวัสดีครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ดิผมนี่เป็นเจ้าของรายการคุณเป็นแขกรับเชิญโอ้โห
เอ้า
แต่ตอนนี้เขากำลังจะยึดช่องผมนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีการทำชีสบอลแบบง่ายที่สุดในโลกกันเลยนะครับผมครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมวิธีการเริ่มทำชีสบอลนะครับผมเราเนี่ยคุณเชิญไปหยิบวัตถุดิบมาให้หน่อยครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็คือวิธีการทำชีสบอลของเราง่ายๆที่สุดในโลกเลยนะครับผมก็คืออันดับแรกเราทำอะไรครับ
ซื้อมาจากแมคโครเลยครับผม
ซื้อชีสบอลสำเร็จรูปมาจากแมคโครเลยนะครับผม แล้วก็นี่ครับซื้อชีสบอลสำเร็จรูปแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยมาจากแมคโครเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมขั้นตอนที่สองเลยนะครับผมของการทำชีสบอลเนี่ยก็คือ เอาหม้อทอดครับมาทอดครับ ขั้นตอนที่สามเลยนะครับผม ก็เสียบปลั๊กครับผมใส่หม้อทอดนะครับแล้วก็เอาชีสบอลที่เราซื้อสำเร็จรูปมาเนี่ย
ใส่เข้าไปนะครับ
ใส่เข้าไปเลยครับ ชีสบอลสำเร็จรูปที่เราซื้อมานะครับผมใส่เข้าไปในหม้อทอดเลยนะครับผมปิดครับผมขั้นตอนที่สี่ทำไงครับ
เปิดหม้อทอดครับผมแล้วรอ
ขั้นตอนที่สี่นะครับผมก็เปิดหม้อทอดนะครับผมใช้ระยะเวลาทั้งหมด15 นาทีนะครับผมว่ามันน่าจะออกมาสวยนะครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยว15 นาทีเรามารอกันเลยครับเป็นไงครับผมเป็นวิธีการทำชีสบอลที่ง่ายที่สุดนะครับผมใครพลาดสูตรนี้พลาดมากนะครับผมถ้าใครขี้เกียจทำก็มาดูคลิปเราได้นะครับผมเดี๋ยวเรารอ15
เรามาเจอครับผม
นาทีแล้วมาเจอกันครับผม
โอเคครับผมและตอนนี้นะครับเราก็ทอดชีสบอลที่ง่ายที่สุดในโลกเสร็จแล้วนะครับผม มาดูกันนะครับผม โอ้ย
อูมามิมากครับหน้าตาเป็นสูตรที่ง่ายที่สุดในโลกคุณว่าไหมครับ
ผมว่าง่ายมาก
เดี๋ยวผม ดื้ออีกนะ นี่นะครับผมชีสบอลที่ง่ายที่สุดในโลกนะครับผมมาลองชิมกันเลยนะครับผมคุณมัชพลคนรักจริงลองชิมในชิ้นหนึ่งครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจทอดก็ขี้เกียจทำก็มาดูคลิปเราได้นะครับเป็นหลักสูตรที่ง่ายที่สุดในโลก อร่อยด้วย
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยนะครับผม มาดูคลิปเราแล้วเอาสูตรเราไปใช้ได้นะครับผมเป็นหลักสูตรที่
ง่ายที่สุดในโลกเลยครับผม
ง่ายที่สุดในโลกแน่นอนครับผมไม่มีใครง่ายกว่าเราเลยแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม
Enjoy นะครับ baby.